ว้าวทุกคน โอ้โหเราเจอสัตว์ของเล่นใส่ถ่านอยู่ริมน้ำเลย โอ้เยอะมากเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัวไปเลย โอ้ยเราเริ่มเปิดจากตัวไหนก่อนดีตัวข้างล่างเลยเจ้าอันนี้ เจ้านี้เจ้าชื่ออะไรอ๋อไดโนเสาร์ทุกคน โอ้น่ารักที่สุดด้วยดูดิ ชุด อ้าว What โอ้โห เต้นได้ด้วยมือขยับด้วย อ้าวอ้าวอ้าวจะล้มหรือเปล่า โอ้ถอยออกไปได้แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดตัวอื่นเต้นเป็นเพื่อนเขาดีกว่า อ้าวไดโนเสาร์เต้นกับไดโนเสาร์ Hello baby อ้าวอีกตัวหนึ่งไปเลย โอ้นี่มันแก๊งทีเล็กเลย อ้าวไปเลย let's go ว้าว โอ้ต้วมเตี้ยมที่สุดเลย อ้าวปล่อยพี่ buffalo ไปเล่นด้วยแก๊งไดโนเสาร์นี่ ว้าว โอ้ buffalo ไปไหนแล้ว เฮ้ว้าว เจ้าไดโนเสาร์มีหงอน หนูสองตัวนู่นไปถึงนู่นแล้วทุกคน ว้าว ของเล่นเต็มไปหมดเลยโอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย